สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดคลิปมากับเมืองพิจิตรนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพามาชมบอนสีสวยๆนะคะ เช่นเดิมเลยนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนสามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยนะคะ นะคะนี่ก็จะเป็นบันดาลน้ำเมืองนนท์นะคะ เขาเป็นไม้ด่างนะคะ ด่างออกเปิดชมพูขาวนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ทุ่งสีทองนะคะ ทุ่งสีทองให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้เก่าค่ะ กัดสีออกแดงๆนะคะ นี่พิษณุโลกด่างนะคะ ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ พิษณุโลกเนี่ยเม็ดเขาจะสวยนะคะ เม็ดขึ้นในแจ่มมากเลย อันนี้นะคะ เทพคีรินทรนะคะ เทพคีรินทรเปิดด่างมาแล้วค่ะ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เทพคีรินทรค่ะ อันนี้เป็นนาลีบูรพาแผงชมพูนะคะ แผงชมพูตอนนี้มีแบ่งอยู่สองต้นนะคะ ใครรับขอราคาสามสิบห้าบาทนะคะ นี่ก็จะเป็นขุนสีโคชคงนะคะ เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วค่ะ ให้ไปอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะคะ ตอนเด็กๆเขาก็จะเป็นสีเขียวล้วนเลยนะคะ เป็นตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะ ทรงใบคล้ายๆกันนะคะ นี่อันนี้กัดแดงนะคะ อันนี้จะเป็นพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูกระถางละห้าสิบบาทนะคะสำหรับพลอยชมพูก็จะเป็นไม้โทนเข้มนะคะ เม็ดนี่จะเป็นเม็ดเล็กๆกระจายทั่วใบเลยนี่ค่ะอันนี้หนุมานหาวทั้งหมดเลยนะคะหนุมานหาวนี่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเขาจะเป็นไม้ขาวนะคะ แล้วก็มีจุดแดงๆขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะหนุมานหาวจะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทแบบนี้เลยนะคะ เป็นไม้หายากแล้วนะคะหนุมานหาว อันนี้เป็นเขื่อนนะคะ เขื่อนหลักๆ ตอนนี้ก็จะมีสองเขื่อนคือเขื่อนสิริกิติ์กับเขื่อนป่าสักนะคะ อีกเขื่อนหนึ่งก็เริ่มมีตั้งชื่อตามกันมาแล้วนะคะ อันนี้เขื่อนสิริกิติ์นะคะ ให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะ เขื่อนสิริกิติ์จะเป็นโทนหวานนะคะ สีออกโทนชมพูชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทองประกายแสดนะคะ ใครชอบสีแจ่มๆโทนๆนะคะ ก็แนะนำเป็นชนิดนี้ได้นะคะ อันนี้ก้านจะออกสีและเลือดแดงมาด้วยนะคะ ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะกัดสีเร็วนะคะสำหรับทองประกายแสดค่ะ อันนี้จะเป็นเทราปตีนะคะ เทราปตีเป็นไม้ทรงใบยาวแล้วก็เปิดด่างมานะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ไม้ชนิดนี้นะคะ เทราปตีนี่ค่ะ ตะวันชิงภพนะคะ ตะวันชิงภพ อันนี้เป็นไม้หูชิดหูเกยกันเลยนะคะ อันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ ตะวันชิงภพตอนเด็กๆจะออกโทนน้ำตาลนะคะ แต่พอโตขึ้นนะคะ โทนจะเข้มขึ้นอีกนะคะ เป็นไม้ตระกูลเดียวกับพญาขอมนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้หูยกนะคะ สีตอนโตก็จะออกเข้มๆม่วงดำนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะ อสงไขยนะคะอสงไขยอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอสงไขยก็จะเป็นทั้งไม้ป้ายแล้วก็ไม้กัดสีเลยนะคะ นี่ค่ะอสงไขยกัดข้างในชมพูป้ายเขียวนะคะอันนี้จะเป็นเหลืองมณีรัตน์นะคะเหลืองมณีรัตน์ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นพื้นเหลืองเม็ดแดงจุดๆค่ะนี่ค่ะไซส์สี่นิ้วนะคะ อันนี้เป็นดาบขุนแผนนะคะดาบขุนแผนต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับดาบขุนแผนจะเป็นไม้ทรงใบยาวนะคะ เทพสถิตนะคะอันนี้ออกสีส้มๆแดงๆนะคะสีแจ่มยันโตเลยนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะไม้หายากค่ะชื่อว่าเทพสถิตค่ะนี่ค่ะอันนี้ชมพูทวีปนะคะ อันนี้ค่อนข้างป้ายเยอะแล้วก็กัดสีไปแล้วด้วยนะคะต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับชมพูทวีปค่ะสวยมากเลย อันนี้เป็นมนกิตติยานะคะมนกิตติยาไม้ทรงใบยาวนะคะสีสวยสีแจ่มเลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะมนกิตติยาค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะพอเม็ดชมพูขึ้นเนี่ยเขาก็จะพื้นแจ่มขึ้นมาเลยนี่ค่ะนี้พระนครนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หกสิบบาทนะคะพระนครอีกต้นหนึ่งมันติดมาด้วยกันนะคะก็จะให้ไปด้วยกันเลยนะคะนี่แต่อันนี้จะเป็นแบบไม่ด่างนะคะ อันนี้เขามีชื่อด้วยนะคะแต่หนูจำไม่ได้เขาเป็นแบบทรงใบคล้ายๆนางไหมแต่ไม่ป้ายนะคะ นี่ค่ะพระนครนะคะหกสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นสีปักใต้นะคะสีปักใต้ไม้หายากค่ะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะยังไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะสีเขาสวยเหมือนกันนะคะอันนี้เคยประกวดได้รางวัลด้วยนะคะสำหรับสีปักใต้ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้กุมภกันนะคะเมื่อวานพาไปชมต้นแม่มานะคะวันนี้ก็พามาชมต้นลูกเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะสำหรับกุมภกันนะคะเป็นใบยาวโทนแดงนะคะเท้ารำไพนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะเท้ารำไพนี่เป็นไม้ป้ายนะคะนี่ค่ะเขาจะมีความคล้ายกับมหาชัยนะคะแต่คนละแบบกันอันนี้จะเป็นพื้นเขียวป้ายชมพูเข้มค่ะนี่พญาพานทองนะคะต้นละห้าสิบค่ะพญาพานทองใบจะกว้างสวยเลยนะคะสีออกชมพูเข้มนะคะพญาพานทองอันนี้องค์หญิงทอฝันนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะองค์หญิงทอฝันยิ่งโตป้ายยิ่งแจ่มขึ้นนะคะบางทีตรงที่ป้ายป้ายขาวๆเนี่ยจะมีชมพูละเลือด้วยนะคะถ้าโตเต็มวัยอันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะเหลืองทุ่งรัตนานะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเหลืองทุ่งรัตนาจะเป็นไม้ใบกว้างๆทรงป้อมๆหน่อยนะคะเทพบุตรนะคะต้นนี้ป้ายสวยมากนะคะให้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเป็นไม้ที่หาไปป้ายยากมากนะคะสำหรับเทพบุตรค่ะนี่หนุมานเผาลงกานะคะเผาลงกาให้ไปอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะหนุมานเผาลงกาค่ะอันนี้จะเป็นสายพระเนตรนะคะกระถางละหนึ่งร้อยนะคะโตกัดแดงได้ทั้งใบอันนี้เริ่มแบบว่ากัดสีมานิดหน่อยแล้วเหมือนกันนะคะสายพระเนตรค่ะอันนี้ป้ายสวยเลยนะคะชายชนนะคะต้นนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทค่ะชายชน เขาจะเป็นไม้ป้ายแดงนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็ป้ายสวยนะคะ นี่ ใครรับนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะอันนี้หนูไม่มีชื่อนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้ค่ะเป็นชมพูหวานๆป้ายเขียวนะคะอันนี้ลูกไม้เปิดนะคะออกเปิดชมพูหัวใบเปิดเขียวนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะขอเป็นรหัสลูกไม้โปะชมพูค่ะ นี่ค่ะอันนี้ขุนขจรเดชนะคะสวยมาก นี่นะคะสีแจ่มมากแล้วใบเขาหันออกด้านข้างนะคะ อันนี้ราหูอมจันทร์นะคะราหูอมจันทร์เวลากัดเต็มๆนะคะเม็ดขึ้นเต็มๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะโทนจะสว่างขึ้นมาเลยนะคะจากที่ตอนเด็กอ่ะสีจะเป็นสีมืดๆนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูเหมือนจะเห็นใบล่างแวบๆเนี่ยค่ะ จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะเป็นไม้กัดสีนั่นเองนะคะเวลาโตก็จะนี่เลยนะคะอันนี้คือราหูอมจันทร์นะคะสวยมาก อันนี้จะเป็นเก้าแต้มนะคะเก้าแต้มจะอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับเก้าแต้มค่ะอันนี้เขาไม้แก้วนะคะเขาไม้แก้วต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเขาไม้แก้วก็จะเป็นไม้เก่านะคะอันนี้ก็จะเป็นเริ่มมีจุดเม็ดๆขึ้นแล้วค่ะเป็นโทนโดยรวมคือเริ่มกัดชมพูนะคะอันนี้เป็นไม้ป้ายบอนเก่าชื่อว่ามหาราชนะคะการจะแดงด้วยอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับมหาราชค่ะป้ายสวยสุวรรณภูมินะคะอันนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะก็จะเป็นหน้าแดงใบเงานะคะ นี่ค่ะตะวันชิงภพนะคะ เวลาโตเข้มมากนะคะอันนี้อำนาจนะคะอำนาจจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอำนาจเป็นไม้ที่ทรงใบสวยทรงใบแปลกนะคะอันนี้อันนี้ซับราชานะคะไม้แดงกระดูกดำนะคะสีสวยซับราชาให้ไปกระถางละสองร้อยบาทนะคะนี่ค่ะ นี่ไก่แก้วสวรรค์นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกัดหน้าเรียบร้อยเลยนะคะไก่แก้วสวรรค์ค่ะ อันนี้เนตรนาลีนะคะไม้เขียวด่างเหลืองนี่ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะตัวนี้เนตรนาลีค่ะพญามุจรินนะคะอันนี้เป็นไม้ที่กัดสีชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะพญามุจรินค่ะ บัวหิมะนะคะบัวหิมะอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะบัวหิมะนี่เขาจะเป็นใบกลมทรงเตี้ยนะคะกัดออกขาวอมชมพูแบบนี้เลยนะคะปีกินนารีนะคะอันนี้ต้นละหกสิบนะคะเป็นไม้ทรงใบยาวนะคะสำหรับปีกินนารีนี่ค่ะสีเขาจะกัดแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยยักษ์การุณราชนะคะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะยักษ์การุณราชก็จะกัดลายแดงๆนะคะเป็นทรงใบยาวค่ะอันนี้พริกกะเกลือนะคะพริกกะเกลือต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับพริกกะเกลือค่ะดาราสวรรค์นะคะอันนี้ใบสวยนะคะใบหยักผิวด้วยอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะสำหรับดาราสวรรค์นี้กาค่าพริกนะคะไซส์นี้อยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทนะคะกาค่าพริกนี่ค่ะเป็นไม้ป้ายนะคะบอนเมื่อ สองสาม ปีก่อนเป็นไม้ใหม่นะคะอันนี้ตาละแม่จันทานะคะต้นละสี่สิบบาทนะคะสำหรับตาละแม่จันทาโทนโดยรวมจะเป็นสีชมพูสดเลยนะคะสีสวย อันนี้ภูพิงนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับภูพิงสีหวานนะคะอันนี้เป็นไม้เก่าด้วยนะคะป้ายเขาจะออกเขียวอ่อนนะคะพันดาวนะคะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับพันดาวนี่ค่ะ ปิ่นลัดนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้เก่าเหมือนกันเวลาโตกัดในชมพูนะคะปิ่นลัดให้ไปต้นละ แปดสิบบาทนะคะสำหรับปิ่นลัด อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะนี่อันนี้เขาโดนแสงไม่พอค่ะหน้าเลยเป็นประมาณนี้นะคะใครสนใจนะคะอันนี้หนูขออยู่ที่ต้นละอ่าสามสิบห้าบาทละกันนะคะนี่ค่ะ นี่หนุมานประสานกายนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะไม้นี้จะเป็นไม้ป้ายค่ะนี่นะคะอันนี้เป็นธาตุบางแก้วนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับธาตุบางแก้วค่ะอันนี้ไก่สวรรค์นะคะไก่สวรรค์เนี่ยเขาเป็นไม้ที่อยู่นอกตู้ได้ดีมากนะคะ ขนาดอันนี้ใบแข็งก้านแข็งมาแต่เด็กเลยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะไก่สวรรค์กัดหน้ามาแล้วค่ะอันนี้องคลักษ์นะคะเผื่อใครสะสมบอนตับอ่าเขาเรียกตับโทนเข้มนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละหกสิบบาทนะคะองคลักษ์ค่ะอันนี้นาคราชนะคะนาคราชให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะเป็นสีแดงใบออกทรงเรียวยาวหน่อยนะคะเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะแล้วก็จะมีสะดือใบสีเข้มขึ้นมาแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นนางจามเทวีนะคะโตใบใหญ่สีเขาจะออกโทนแดงนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะสำหรับนางจามเทวีค่ะไก่ตัวงามนะคะอันนี้ให้ไปต้นละสามสิบห้านะคะเป็นไม้ไก่ตัวเก่านะคะกัดหน้าสวยด้วยนะคะอันนี้อันนี้จะเป็นเพชรคุ้มนะคะเพชรคุ้มต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเพชรคุ้มเขาก็จะเป็นไม้ใบไทยนะคะ นี่ค่ะ เม็ดสีสวยนะคะ เดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดแจ่มขึ้นอีกนะคะ นี่ค่ะ นางสวาหะกัดกันมาแล้วนะคะ อันนี้ที่เห็นนี่จะเป็นไซส์หกสิบบาทนะคะ กัดสีแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ เปิดหน้ากัดสีมาเรียบร้อยนะคะ นี่คือนางสวาหะแม่หนุมานนะคะ อันนี้จะเป็นม้าแก้วนะคะ ม้าแก้ว ให้ไปอยู่ที่ต้นนี้เอาไปแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ ม้าแก้วจะเป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะ นี่หน้านี้หน้าสวยด้วย เทพธิดานะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่กัดสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นใบหนาก้านแข็งด้วยนะคะ อันนี้ชื่อว่าเทพธิดาค่ะ ไก่ฟ้าพญาลอนะคะ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หน้าเขากัดมาเร็วนะคะ ไม้ชนิดนี้นี่ค่ะ นี่ดารานพรัตน์นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะนี่ค่ะ ทรงสวยมากนะคะ นี่จะเป็นขุมทองนะคะนี่ค่ะ ขุมทองจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาเป็นไม้ที่สีแจ่มมากนะคะ เม็ดเขาแดงมาเลยแบบนี้นะคะนี่ค่ะ วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสบดี อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ จะเป็นบอนใบกลมค่ะ อันนี้ขนาดสี่นิ้วนะคะ นี่เพชรมณีนะคะ เพชรมณีต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ตอนเด็กๆต้นลูกเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ เวลาโตกัดสีชมพูสวยมากนะคะ และใบหนาด้วยนะคะฉัตรทินกรนะคะ อันนี้เป็นใบกลมแป้นนะคะ เวลาโตเขาจะเปิดด่างนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับฉัตรทินกรค่ะ นี่จะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะ ไม้เปิด อันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับเจ้าเวียงพิง พญาหงส์นะคะเนี่ยค่ะ สีเขาจะออกส้มๆแดงๆนะคะ สีสวยมากนะคะ อันนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะพญาหงส์ หนูหมุนให้ดูหูใต้ใบนะคะ เริ่มมีมาแล้วค่ะพญาหงส์ค่ะ ต้นละห้าสิบนี่เมืองพิจิตรนะคะ นี่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ นี่ใบยาวนะคะ บวรรัตนโกสินทร์นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นบอนใบยาวสวยเลยนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดแดงๆขึ้นมาแบบนี้นะคะนี่ค่ะนี่ไก่แดงนะคะ ต้นละเก้าสิบนะคะ ไม้หน้านี้ต่างประเทศชอบมากนะคะใครชื่นชอบไม้ใบใหญ่ๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นมีเม็ดขึ้นมาอีกนะคะ ต้นละเก้าสิบบาท ไก่แดงค่ะ อันนี้พวงซับนะคะ พวงซับ อ่าให้ไปอยู่ที่กระถางละแปดสิบนะคะสำหรับพวงซับค่ะ แก้วโกเมนนะคะ อันนี้ต้นละเจ็ดสิบนะคะ โทนแดงสวยเลยเนี่ยค่ะ บัวหิมะนะคะ เวลายิ่งโตยิ่งสวยนะคะ แล้วใบหนาด้วยนะคะ ฟอร์มไม่สูงค่ะ เลี้ยงง่าย นี่ค่ะ บัวหิมะนะคะ นี่ค่ะอันนี้เพชรมณีนะคะเพชรมณีเวลากัดนะคะสวยเลยนะคะแล้วก็ใบเขาหนานะคะนี่ เพชรมณีนะคะใครสนใจก็ตอนนี้มีสี่นิ้วมาแบ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะโทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะหรือว่าท่านใดมี Facebook ก็สามารถทัก Facebook ได้เหมือนกันนะคะชื่อสวนสานิตบอนสีเลยนะคะมีเก็บเงินปลายทางค่ะก็ ส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะพี่ๆท่านใดอยากลองสั่งหนึ่งต้นสองต้นก็สามารถสั่งได้นะคะก็บอนสีนะคะที่ปลูกนี่จะใช้เป็นดินใบก้ามปูล้วนทั้งหมดนะคะก็จะเป็นดินที่หมักแล้วนะคะย่อยสลายแล้วอาจจะมีดินติดนิดหน่อยได้นะคะใครสนใจปลูกบอนก็สามารถใช้แบบหนูได้เลยนะคะก็วันนี้นะคะอ้าวลืมแจ้งนะคะก็มีของแถมให้สำหรับทุกบ้านนะคะเป็นบอนนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะของแถมหนูขออนุญาตสุ่มไปให้นะคะแต่ได้ทุกบ้านแน่นอนนะคะโอเควันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะมีคลิปลงให้ชมทุกวันเลยนะคะใครอยากดูต้นไหนถ้าหนูมีเดี๋ยวหนูถ่ายให้ชมนะคะที่สวนจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดนะคะที่เห็นถ่ายต้นแม่เนี่ยค่ะเลาะๆตรงนี้นะคะก็จะเป็นไม้ที่หล่อน้ำในกะละมังทั้งหมดเลยนะคะแนะนำให้หล่อน้ำนะคะบอนเขาชอบนะคะร้อนชื้นแบบนี้ค่ะหล่อน้ำก้นกระถางนะคะอ่าสแลนนี่ใช้เป็นสีดำนะคะสีดำแล้วก็ อ่าประมาณช่วงนี้จะใช้ หกสิบเจ็ดสิบ นะคะแต่ว่าถ้าหน้าร้อนเนี่ยใช้สองผืนขึงซ้อนกันได้เลยนะคะโอเควันนี้ก็มีใครสงสัยสอบถามการเลี้ยงบอนอะไรแบบนี้ก็ทักแชทมาได้ค่ะหรือโทรมาก็ได้นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ